สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายแบงค์ วันนี้เราก็ จะมาทำการแช่เท้า บัวเงินนะครับวันนี้ ยังไม่หายดีเท่าไหร่นะครับ
กินเร็วเร็วเร็ว
ต้องแช่เท้า รักษาเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวหมอเข้ามาดูนะครับวันนี้ หมุนดากหมุนกลดีแต่นะมึงเห็น
อ๋อ
อะไรหน่อยเลย
มาพี่ เนี่ยเป็นลูกคนนี้
มาถอยมาถอยมาถอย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 
หลักขาก่อน
ถอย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 เอาเดี๋ยวล้างเท้าก่อนลูก ใจเย็นๆล้างเท้าล้างเท้า
ยกขายก
เฮ้ย เอาเลยกู
ยก
ยกขาหน้าตูตีเอา ล้างดีๆล้างงามๆอยู่ไกลไปได้เดี๋ยวมันตื่น นี่คือการล้างเท้าก่อนนะครับ ก่อนจะแช่น้ำยานะครับ
ยกขา
น้ำยาแช่เท้าก็
ถอยมาเยอะไปถอย ยกทุ่งถอย
เราก็เตรียมน้ำไว้เรียบร้อยนะครับ
ยก เหยียบ เหยียบลงมา
ปั๊บเห็นไหมครับ
เหยียบลงเลยนะ
แต่ผมอยู่ไกลไม่ได้นะวิ่งหนี นี่ <laughs> ต้องอยู่ไกลๆเขาซะหน่อยนะครับ
เอา สูงสูง ถอยเหยียบไปถอย เหยียบ
การเริ่มจะหายดีแล้วนะครับ
เออ เหยียบ
เป็นมาได้ประมาณสัก
ติดไป
อาทิตย์กว่าแล้วนะครับผมต้องแช่เท้าอย่างนี้นะครับ
เอา เดินมาเหยียบเออนะยกขาลง ยก ยกสูง เหยียบลงเหยียบ เออน่ะเหยียบลง มาปิดน้ำเนี่ยวะ เอา เหยียบ เออน่ะเอานี่ เอา เอาเหยียบยกสูง เอา เหยียบ เหยียบลง
เดินมาไม่ได้ครับ ต้อง <laughs> เห็นหน้าไม่ได้เลยนี่ ถอยลูกถอย
ขึ้นมา เหยียบลงเหยียบ
ถอย
ยกขาเหยียบมวย
ต้องนั่งเฝ้าไกลๆนะครับ
เอานี่
ผมเป็นหมอส่วนตัวนะครับก็เลยกลัวไปหน่อยหนึ่ง
เอา
ถ้าเจอหมอจริงๆเนี่ยก็ <laughs> อาการน่าจะหนักขึ้นกว่าเก่านะครับโซ่เนี่ยต้องผูกใหญ่กว่าเดิมนะครับ แซ่ลูกคือเผาหาย ผมต้องคอยดูห่างๆครับ ยืนเฉยนะครับกินหญ้าด้วยสบายใจเฉิมเลย สบายใจเลยบัดนี้
เอาเหยียบ ไป เหยียบเรา
กระบะปูนนี่ก็ยืมเข้ามานะครับ <laughs> อย่าให้แตกนะยืมเข้ามา <laughs> สื่อแทนเขาได้ กะละมังก็แตกไปแล้วนะครับ เหลือแต่กระบะปูนนะครับ ถ้าแช่เท้านี่ประมาณ30 นาทีนะครับ เราจะกู้แล้วเราก็จะล้างแผลนะครับ ครับขนาดนี้ก็ได้อยู่ ประมาณ30 นาทีนะครับ พอดีก็คุณหมอทางสุรินทร์ก็มา จะถึงพอดีนะครับ ช่วงนี้ เราติดตามไปด้วยกันเลยนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าบัวเงินเจอหมอแล้วจะทำยังไงอาการ คอยติดตามชมนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ได้ยินเสียงรถหมอมานะครับดูหันหน้ามามองแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัว หาบัวเงิน รอสักครู่ เนี่ยหมอมาแล้ว ครับตอนนี้หมอก็ไม่เข้ามาดูนะครับ <laughs> หมอเบื่อขี้หน้าครับ
หมอมีธุระด่วน
<laughs> หมอมีธุระด่วนนะครับเลยไม่ได้เข้ามาเอาแต่ยาไปให้นะครับนี่ครับยาเราก็ทำการล้างแผลเองนะครับ
ยก
โอ้ยว่าจะตามหมอมาเนี่ยกับหมอกับพวกเขามา
เอา
มันปีนลงมาตึ
เข้าปาก
โอ้ เดี๋ยวปล่อยมัน
ยก ยกเอาตีให้นี่
ตีกันบ่ก็ไม่จริงหรอก
เอา ยกทุก ยก
เดี๋ยวเกือบแล้ว
เอา
พอ เอาออกหน้ามัน
ยกถุง ยกไปใส่หรอ ถุงไม่ใส่ขึ้นง่ายยก
เที่ออกเลยเที่เอาทีเลย
เดี๋ยวไปขี้มก่อน
เอา
ยกถุง
เอา ยกมา ยก เอา นี่น้ำ
ยกยกยกถุง ยก ตื่นแล้วตัวนี้แค่มันตื่นแล้ว
ตื่นมาแล้ว
นี่น้องมัน
นี่น้องบอก
น้องเขาเนี่ย
นี่
ไม่ธรรมดาแล้วอักเสบ
ยก
ยกขา
เออเอา
ไม่
พอแล้ว
อีกมันตั้งในเขาสั่ง ยกขา
เดินมายกขายกขายก
ยก ยกขาสูงสูง
ส่งอยู่ตรงพี่
ยก
ยกขายก ยก
สูง ยกเลย
เอา ไปเจ็บไหน
ตื่นแล้วแค่ตื่นแล้ว เรียบร้อย
ขนาดหมอยังบ่มาเนาะ เบียด ตายกูตาย
ตัวอื่นเข้าไปครับตัวนี้เขาไม่มาหรอก
ตายตายตาย ให้หมอมาดูก็ไม่มานะครับ <laughs> หมอเข้ามาตรวจอาการทุกอาทิตย์นะครับหมอ
อาทิตย์ละสองครั้ง 3 ครั้ง
อาทิตย์หนึ่งก็มา2 ครั้งนะครับหมอมาตรวจดูวันนี้หมอมีธุระด่วนนะครับหมอเลยไม่ได้เข้ามานะครับเอายามา ฝากไว้ให้นะครับยาแช่เท้า กับยาเบตาดีน ยาล้างแผลนะครับ การก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ โยกา ดูปี ดูทำสิดูทำสิ เนาะคุณนายเอ้ยเจ้านายเอ้ยเจ้านาย เดี๋ยว ยิ่งเป๋ก็เดืออันนี้ที่เขาไปยิ่งเป๋กันไปใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ยเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพลายแบงค์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย